มาก
สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ เช้านี้ย่าอาชิมาเที่ยวที่สวนบ้านไร่นะคะ นี่
ค่ะมาเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่นิ่ม
โอ้ ค่ะ
มาเป็นกำลังใจให้แม่ออฟ
ขอบคุณค่ะย่าขอบคุณค่ะ
จ้า
เห็นว่ามีรำกี่โมงนะวันนี้
9 โมง
เช้านี้บอกคะ
แมน
อ๋อจ้ะ
มาชวนล่ำมาชวนไปล่ำตอนเช้า
สุดเหลืองเนาะ
จ้า
เออขนูนขาปลา นั่นพ่อผู้ใหญ่ว่าโอ้อยากลำน้ำเด้ว่าสั้น
อยากลำนำเด้อปะ
โอ้โหน้ำแบบแรงนะคะนุ่น
ขึ้นมาชี้ขึ้นมาปลาขึ้นมาแล้วพอแล้ว
มาลูกมา
ที่ไม่อยากขึ้นมาที่เอาหัวอาหารให้อยู่เลย
โอ้นี่มันแดดแล้วมันเหี่ยวเลยนี่
บอก
อืม
เพราะว่าครูเขามาจากสารคามครูบัวมาจากสาร้คามแล้วเขาบอกว่า9
อ๋อครูบัวบ่ โอ
โมงเขาจะมาถึงนี่ย่าว่าใกล้จะถึงค่อยโทรหา
จ้าชุดเหลืองเนาะ
ชุดเหลือง
ค่ะ
แล้วก็ ลำอีกวันที่7
วันที่7อีก
9 คน
9 คนวันที่7เนาะอีก 9
9 คนแล้วก็
เอาแล้วเขาบอกว่าไอ้ ลงชื่อแล้วบ่ย่าก็ร่างให้มิยุกินะ
ลงแล้ว
อ๋อ
ลำวันที่6เราก็ลำ
อ๋อทั้ง6 ทั้ง7
แล้วทีนี้วันที่6วันที่7วันที่7เราลำอีกตอนเช้า
อ๋อ
เพราะลำให้ป้าแตน9 คนแล้วก็เลยมาเราก็เลยมาจะมาลงชื่อไว้ว่า
มีหาโยนน้ำไปไหน มีหาโยนน้ำไปไหนมี
9 คนเราเอา
เอาละ
อ้าวลงให้ปลาโยนน้ำให้ปลา โยนน้ำให้ปลา
โยนน้ำ
เพราะว่าเราจะคัดเลือกเอาที่9 คนน่ะ
จ้าจ้า
คัดเลือกเอาที่9 คนว่าเราจะเอานางรำ ทีมเราก็คนที่
พ่อผู้ใหญ่จับยูโรมาให้อาชีอุ้มหน่อย ยูโรยูโร จะให้จับอยู่ว่า <laughs> ไม่ให้จับนะคะนั่น
ยูโรให้จับอาชีจะไปใกล้น้องยูโรกลัว
ไปแล้ว
ที่จะมีความสุขเวลามา
เช้านี้ก็นะคะคุณแม่ก็เก็บสถานที่แล้วก็แต่ว่าเก็บก็ไม่เสร็จสักทีหรอกค่ะย่าเพราะว่า
เก็บสถานที่ว่าเราจะจัดงานอะไรนะพุดดิ้งอะไรย่าพูดไม่เป็น
ใบอันนั้นมันก็ปลิวเข้า แม่ก็พูดไม่เป็นเหมือนกัน
มาชวนไปลำตอน
งานอะไรพ่อ งานอะไรล่ะ อันป้าจะจัดนะ
ที่ป้าจัดนี่แหละว่านไร่ภูหลวง
มันเปื้อน
เอาลูกก็ไปเหยียบแบบลงใส่แล้วนะ
อ้าว ไปเดี๋ยวนะ
เหยียบแบบขี้โคลนเลย
ไปล้าง
นี่มาเปิดล้างตรงนี้ก็ได้ล้างห้องน้ำก็ได้ นี่มาล้างนี่พ่อผู้ใหญ่บอกให้มาล้างนี่มะ
ไปล้างกับพ่อผู้ใหญ่ไปเลย
มีเลยแมคโคร
รอแม่โค เราไปล้างซะ งานพุดดิ้งนี่แหละแล้วมีแอดมินเขาว่า
พุดดิ้งบ่
เขาจะออกมาอยู่วันนี้น่ะ
อ๋อออกมานี่นะ
อ้าวเขาจะออกมาเตรียมสถานที่วันนี้น่ะ
อ๋อเหรอคะ
เขาจะออกมาอยู่เขาจะมาเตรียมสถานที่ไว้
อ้าวผู้ใดจะล้างมือ
นี่ได้ให้น้องอาชีมาล้างนี่ล้างตรงปูนนี่
ไปที่ไปล้างเท้าได้ไหม
เอาล้างล้างล้างออกลูก
ถูถู เออ
ออกอยู่บอก
จะชอบน้ำชอบเล่น
อัน สงสัยจะแมงจีนูนนี่ไปคั่วแล้วเนาะ ถ้าชอบเล่นน้ำมาทุกวันเด้อบ้านไร่เด้อ
ลงสระเลย
ครับครับเนี่ยลูก
มาอยู่กับป้าเดี๋ยวจะพาลงสาให้ปลาตอดเลย เนาะ เรามาเลี้ยงอาหารปลากัน
นี่มีเสื้อชูชีพโอ้โห
เห็นไหมเสื้อชูชีพลงไปลอยเลยจริง
ไปมาใส่ไปแม่นี่มาใส่เบิ่งดูพอดีเจ้าอยู่บ่ เสื้อชูชีพนะ
อันนี้
ไม่ได้มีคำว่ากล้วยลายนะกล้วยด่าง
กล้วยด่างโอ้
ด่างลายพราง
ก็ดูเดซ้ำนี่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 มาทีแรก
ตอนที่เอามาเท่าเล่มเข็มนี่
โอ้
ออกแม่แพ้ลูกเลยนะ
อันนี้เขาว่ากล้วยด่างกล้วยด่างนะ
ต้นละแสนนับดูสิย่าได้กี่แสน
โอ้ได้หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ้าว600,000แล้ว
โอ้ไม่พอรถฟอร์จูเนอร์แล้วสัน
<laughs>
มีแต่แสนสาหัส
มัน พอแล้วพอแล้ว
นี่มันมีชื่อชูชี
เสื้อชูชีพจะเอาลงไว้เอาไว้ลงสระไงลูก
นี่ดิเสื้อชูชีพนี่
มันคืออะไรนกอะไรแบบนี้
ไหนครับ โอ้นกอันนี้มันไม่บินแล้วถ่านมันนั้นแล้ว
นกเหยี่ยว นกเหยี่ยว
ถ่านมันหมดแล้วครับ นี่ค่ะทุกคนกวาดแล้วก็เข้ามาเหมือนเดิมค่ะเพราะว่าลมจะพัดเข้ามานี่ เสื้อชูชีพนี่น้องใส่ได้บอกไปลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่อง
เขาบอกว่าแอดมินเขาบอกว่าเขาจะออกมาอยู่จัดสถานที่
อ๋อเดี๋ยวไม่รู้เขาจะเอาทางไหน
เอา พ่อชี้จอดเอาแล้วชี้
นี่พ่อมาแล้วน่ะไปแล้วน่ะ
ไปไหม น่ะ
เอามานี่บอกหน่วยมาแล้วพ่อชี้มาแล้ว
เข้ามานี่ พ่ออาทิมา
มารับหรือว่ายังไงเนาะ
ปรึกษา อะไรนะปรึกษาหารือกับพ่อผู้ใหญ่
อ๋อ
เรื่องอะไรนะพ่อเมียใหญ่อุบไว้ก่อนบอก
อุบไว้ก่อนเป็นความลับ
อ๋อความลับ เรามีลุ้นกันใช่ไหม
มีลุ้นมีลุ้น อย่าหัวเราะแม่
โอ้ยมีลุ้นกันเมื่อวานนี่ก็พูดกับนาทีก็ว่าย่าเผยน่ะโอ้ยมีลุ้นมีลุ้น อย่า
มาสัมภาษณ์ย่าเมื่อวานนี้เห็นดูคลิปคุณนาทีบอกว่านาย อะไรสอสลาก็มีบ่
สอสลากับสอสลากับสอเสือ
โอ้คือหลายแท่นอบันนี้
อ้าวก็ ชอบในใจย่าชอบ
คิดไว้แล้วเนาะ
คิดไว้แล้ว
สอสลากับสอเสือโหบันนี้
ใช่
แต่คุณแม่ยังคิดยังไม่ออกอยู่ค่ะทุกคน
มันไม่มีออ่างเนาะ
มันไม่มี
ทำไมมันไม่มีออ่าง สงสัยจะเพิ่มผู้หญิงเข้าเป็นออ่าง
โอ้
โอ
ก็น่าจะเป็นไปได้ค่ะ
้ อ่า
เดี๋ยวดูก่อน
เดี๋ยวดูก่อนเพราะว่า
แต่ตอนนี้ก็ยังรออยู่ค่ะวันนี้น่าจะมีข่าวดีเดี๋ยวดูก่อนค่ะเดี๋ยวดูสายๆเดี๋ยวให้พ่อถามอีกทีนะคะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เมื่อวานนี้ก็มันค่ำก่อนค่ะเมื่อวานก็เลยยังไม่ได้เซ็น เมื่อวานนี้ นายอำเภอประชุม
แต่ว่าใจ
4 โมงเย็นค่ะเมื่อวานนะคะมันก็เลยยังไม่ได้เซ็น
จริง แต่ว่าใจจริงนะไม่อยากให้ออกนะ
ก็รอลุ้นค่ะนะคะย่ารอลุ้น
แต่ว่าใจจริงไม่อยากให้พ่อนิ่มออกนะเพราะว่าพ่อนิ่มเหมาะ สมสุดแล้วเพราะว่าเป็นนักพัฒนา
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็พ่อนิ่มก็สปอร์ตด้วย
ขอบคุณค่ะย่า
ที่ย่าชอบแต่ที่แรกแล้วคือพ่อนิ่มเป็นคนที่ สปอร์ตแล้วก็แบบ ไม่คิดน้อยคิดมาก
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็หนึ่งก็ แบบมีแบ่งปัน มีอะไรก็มาแบ่งไทยบ้าน
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็มีเป็นการเป็นงานนี่ก็ ไม่ได้คิดมาก แบบใจสปอร์ตแบบใจแบบ นี่ไงครูโบโทรมา
นี่นะคะย่าชีก็กลับแล้วค่ะเพราะว่ามี FC มารอรำแล้วเนาะค่ะย่า
มารอลำแล้ว
เนี่ยค่ะเดี๋ยวตามไปค่ะแต่งตัวก่อน
ค่ะ แต่งตัว อ้าว
ยูโร ครบแล้วบอกย่า
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกดติดตามช่องย่าที่กด
ยูโรทำไม น่ารักแถมเป็นเย็นๆใช่แล้วนี่ค่ะได้กระดิ่งใหม่ด้วย ว้ารับกลางเว้น
เขาลำแต่เช้าเขาก็มีหอนเถอะ
ไปรำแต่เช้าค่ะเดี๋ยวคุณแม่ก็จะแต่งตัวนะคะ
ลำแต่เช้า
อันนี้ก็ยังปลูกไม่เสร็จนะคะตอนนี้ปลูกดาวเรืองไว้แล้วค่ะเมื่อกี้นี่นะคะ ก็เริ่มทยอยค่ะส่วนเฟื่องฟ้าต้นเล็กคุณแม่ก็จะเอาไปปลูกทำสวนหย่อมด้านในนะคะตรงโขดหินนู่นค่ะอันนี้ก็คือแบบ สะอาดตาแล้วค่ะเดี๋ยวก็ค่อยจัดมาอีกค่ะรอบบ่ายๆนะคะนี่ จัดมาอีกทีค่ะรอบบ่ายๆอันนี้คุณแม่ก็ทำไปแล้วค่ะนะคะแต่ว่าส่วนใบมะเกลือเนี่ยค่ะสมมติว่าเรากวาดมันก็เข้าอีกเดี๋ยวรออีกทีค่ะจะทำยังไง หนูวายไหนดูหน่อยลูกหนูไหนไหนดูหน่อยโอ้โหไหนไหนชื่อนะ ชื่ออยู่ไหน มีชื่ออยู่บ่ หนูวายนะคะหนูวายแล้วก็มีเบอร์โทรด้วยอ้าวหาวซะอีก อ้าวอันนี้ก็กลัวกลัว <laughs> อันนี้คุณจ่อยไม่มีเด้อคุณจ่อยนะ อันนี้แฟนหนูหวาย <laughs> โอ้ยครบหน้าเลยเนาะค่ะนี่ สองผัวเมียนี่ตามมาหาสามีถึงสวนเลยนะคะสาวจอยเพิ่นกันนี่ <laughs> นี่ค่ะคุณแม่ก็ปลูกแล้วนะคะเนี่ยทำเป็น3 แถว ให้น้องออฟมาช่วยปลูกที่เงียบๆไปก็คือให้ลูกชายมาช่วยเก็บนะคะตรงนี้ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะคะไม่ได้ไลฟ์ด้วยค่ะนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะทุกคนขอบคุณนะคะช่วยดูคลิปนี้ให้ด้วยค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ คลิปต่อไปนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ